พี่ต้น พี่ไม่เหนื่อยนี่พี่
ฮะ ฮะ
ทำตัวแบบนี้พี่ไม่เหนื่อยนี่
เหนื่อย เหนื่อยมากเลย อยากขี้เหร่มากเลยเนี่ย
นี่ โอ้ตายละ
เดี๋ยวมาดูช่างสมสีนะครับ มันก็สมสีไปเรื่อยอ่ะสมมั่วๆไปอ่ะอยากได้สีอะไรก็เทเอาสมเอาเนี่ย
นั่นแหละเขาแค่บอกอ่ะ
เออ
เป็นไรนะเขาแค่บอก
ไอ ขวดเหลืองๆนั่นก็ใช่นะสีนั่น เหลืองเขียว สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆฮะ นี่ ได้แล้ว สีเขียว แล้วก็ ข้างในเหลืองครับ แล้วก็ช่วงนี้ช่วงที่ไหนเก่งนี่ก็จะเป็นเหลืองเหมือนกันครับ เหลืองหมดเลย เครื่องกำลังมาครับเครื่องยนต์ เฮ้ยช่างใหญ่กำลังติดตั้ง น้ำแต่งกระบอกแต่ง เชื่อมยันเอาให้มันแน่น แจ๋วเลยแจ๋วแล้วแจ๋วแล้วจำแล้ว ก็ข้างหลังครับอยู่ตรงนี้ข้างหลังครับก็จะมีงานสีแล้วก็ติดกระบอกดำครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหน้าครับขึ้นงานงานใหม่อยู่นะสองคันสามคัน นะครับก็จะ ใส่เหล็กยึดกระบอกแล้ว ช่างใหญ่ช่างใหญ่จะใส่เหล็กแล้วจะแต้มไว้ครับ พอแต้มไว้แต้มไว้ก็ให้ช่างน้อยไล่เชือกให้หมดเลย เดี๋ยวไปดูข้างหน้าเลยครับ คันนี้ก็ สีแหนบอะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับรอ เอ่อรออะไรบางชิ้นรออะไรบางชิ้นครับแล้วก็จะติดตั้ง อ่านี่ฮะขึ้นใหม่สองคันเลย คันนี้เป็นน้ำคันนู้นเป็นธรรมดาครับ ช่างเอ็มจะจัดการครับ กันชนหน้ายังไม่ได้ทำอะ เดี๋ยวมาใส่ เป๊ะ เป๊ะไหม เอาแล้วทำไมต้องเป๊ะอ่ะ เสมอหน้าเสมอหลังก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยนกอะไรวะ พิราบเหรอ มีมีไข่เอาไปขึ้นไปเอาไข่มันมาต้มกินไป
เป็นร้อยใคร
ไข่พิราบอ่ะ อืมทำไมมันร้องงั้นวะ มันเป็นไข้หรือเปล่า
เป็น แล้วอันนี้เหรอไว้นั่นเหรอ
อืม ตัดใจยัง เขาบอกว่าหรือเปล่า
อะไรยัง นี่ช่วงล่าง ช่วงล่างแน่นๆเลย โอ้เฟืองใหญ่วะ
โอ้
คือเขาบอก
ด้วย เออจ้ะเอาไปตัดไปเจียตัด
อ่ะเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนครับสำหรับคลิปนี้ กำลังพาไปดูใหม่ครับ กดไลค์กดแชร์เลยนะครับ แล้วกดติดตามนะครับสวัสดีครับ